สวัสดีครับเรสสายดีมิวสิคครับผมอยู่กับกีตาร์โลล้างสต็อกกันต่อนะครับผมช่วงนี้ผมจะขออนุญาตระบายพวกงานโลโลใกล้ใกล้จะหมดแล้วนะครับผมของของใกล้จะหมดแล้วพวกงานค้างสต็อกบางทีมันเป็นพวกงานช้ำๆบางทีเรา เป็นงานที่ผมเคยส่งไปให้ลูกค้าแล้วบางทีมันอ่าแตกหรือมีริ้วรอยอะไรพวกนี้ผมผมก็เลยเอาออกมาโละโละกันไปนะครับผมก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับผมอ่ะ <coughs> ก็ <coughs> มีตัวนี้ครับผมยี่ห้ออะไรอ่ะผมอ่านไม่ออกเลยลูกค้าลองดูเองแล้วกันก็ผมมีตัวนี้ใครสำหรับเอ่อสำหรับใครที่อยากจะเอาไปเล่นในวงเล่าหรือจะเอาไปฝึกซ้อมหรือจะเอาไปเล่นลุยๆนะครับผมตัวนี้ก็ถือว่าโอเค อ่าตัวนี้เป็น top solid เป็นหน้าไม้แท้ top solid นะครับผมเสียงดีนะคือหลักๆตัวนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเล่นเสียงให้ฟังก่อนดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาคุยเรื่องรายละเอียดกันจริงๆผมทำคลิปไปก่อนหน้านี้แต่ว่าแต่ว่าผมยังไม่ได้ทำคลิปที่เล่นนะครับผม โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเล่นเสียงให้ฟังก่อนอีกอีกรอบหนึ่งนะครับผม อันนี้คือเสียงที่ผมเล่นผ่านตู้แอม เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ว่าตัวนี้มีตำหนิอะไรบ้าง อ่า น้องๆหนูๆที่กำลังเริ่มหัดเล่น น้องๆหนูๆที่กำลังเริ่มหัดเล่นหรือว่าใครที่ อ่าอยากจะได้เอาไปไว้เล่นในวงเล่าหรือว่าเอาแบบเอาไว้ฝึกซ้อม <coughs> ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับผม <coughs> โอ้ยไอยังไม่หายเลย <coughs> ก็ หลักๆเลยตัวนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับผมก็ลูกบิดอาจจะเป็นสนิมบ้างคือบางทีผมเก็บ ผมวางวางพิงๆไว้น่าจะรวบๆก็ประมาณ เกือบปีได้ตัวนี้นะครับผมก็ไม่ได้เอาออกมาขายหรือไม่ออกไม่ได้เอาออกมาทำความสะอาดมันก็เลยช่วงนี้ใกล้จะถึงปีใหม่ผมก็เลยรีบระบายของเก่าๆผมอยากจะโละของเก่าๆออกให้มันหมดนะครับผม <coughs> ก็หลักๆเลยคือตัวนี้ อ่าข้างหน้าท้องอ่ะมันมีบวมนิดเดียวนะครับผมไม่ไม่เยอะนะบวมไม่เยอะบางทีมันอาจจะโดนอากาศความชื้นอะไรพวกนี้นะครับผมอาจจะนิดเดียวแต่จริงๆอ่ะพวกกีตาร์ส่วนใหญ่อ่ะอ่า โครงสร้างข้างหน้ามันจะเป็นแบบนี้นะนะครับผมแต่ว่าตัวเนี้ยตัวเนี้ยมันก็จะอ่าอ้วนท้วมนิดหนึ่งนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรก็เล่นได้เล่นได้ครับผมเล่นได้ไม่มีผลอะไรแต่คือทุกอย่างผมผมอยากจะแจ้งให้อ่ากีตาร์พวกงานโลลังสต็อกผมก็อยากจะแจ้งให้ทุกจุดผมไม่อยากจะส่งของให้ลูกค้าแบบถ้าลูกค้ามาเจอแล้วจะเสียใจทีหลังอะไรแบบเนี้ยคือทุกจุดเลยนะใครที่เคยซื้อของกับผมผมจะแจ้งทุกจุดเลยมีตำหนิอะไรตรงไหนผมก็จะแจ้งหมดเลยนะครับผมก็ ตัวนี้ Top Solid นะครับผมอาการอ่าข้างสวยนะจริงๆสวยมากเลยตัวนี้มันก็มีอาการบวมข้างหน้านิดเดียวนะครับผมแต่พวกหย่องพวกอะไรพวกนี้ยังไม่ได้อ้านะครับผมโอเคกีตาร์ไม่ได้เป็นอะไรเลยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้ตั้งสายได้ปกติทุกอย่างเลยแต่ว่าเวลาเราต่อเข้าตู้แอมเดี๋ยวเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูแป๊บหนึ่ง มันเหมือนมันเหมือน volume อ่ะ มันเหมือน volume มันเสีย จริงๆลูกค้าเอาไปไปสั่งตัวนี้มาเอ่อจาก Lazada ก็ได้นะอันละสองร้อยห้าสิบเองลูกค้าไปสั่งมาแล้วเอามาใส่เองก็ได้ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดให้ดู <coughs> เนี่ย เนี่ยมันเหมือน volume อาการเป็นแบบเนี้ยเนี่ยแต่แต่ถ้าเล่นต่อตู้แอม เสียงมันก็ดังปกตินะครับผมเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เนี่ยแต่เวลาเราลดเสียงมาบางทีมันหายหาย อ่ะอันนี้ก็คือดัง นะ อาการเหมือนเหมือนให้หายให้หายน่าจะ volume น่าจะเกี่ยวกับ volume นะครับผมพวกเบสย่างกลางแหลม tuner ก็ใช้ได้ปกติทุกอย่างโอเคอันนี้คืออาการของมันนะครับผม นอกนั้นก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับผม ก็มีตำหนิตรงนี้ อันนี้น่าจะเอ่อมาจากโรงงานนะครับผม น่าจะมาจากโรงงานอ่าเป็นรอยอะไรก็ไม่รู้นะครับผมโอเค นอกนั้นสวยหมดเลยตัวนี้นะครับผม อ่าก็ตามที่ผมแจ้งไปเมื่อกี้ส่วนลูกบิดก็เอาไปขัดเอาหน่อยเอาไปลุยเอาไปเล่นในวงเล่าก็เล่นได้นะครับผมตัวนี้ เสียงดีนะ ตัวนี้ผมเอาแค่ หนึ่งพันหกร้อย บาทพอนะครับผม หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ <coughs> โอนเต็มหนึ่งร้อยแปดสิบเก็บปลายทางสองร้อยห้าสิบ บาท กรณีที่เก็บปลายทางก็เหมือนเดิม มัดจำสองร้อยห้าสิบ ส่วนที่เหลือจ่ายปลายทางนะครับถ้าเจอในเพจในกลุ่มทักแชทส่วนตัวได้ใครพร้อม add ไลน์ก็ add ไลน์เข้ามาได้เบอร์ศูนย์แปดสี่ตามที่ผมลงไว้ให้ถ้าเจอใน YouTube ลูกค้าสามารถ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับผม สวยนะตัวนี้เป็น top solid ด้วยนะครับผมก็ฝากอีกตัวหนึ่ง สินค้าโลล้างสต็อกนะครับผมก็ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับโอเคฝากด้วยนะสวัสดีครับ